ลองนึกภาพตามกันนะครับ ตอนนี้คือปลายเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า สงครามรัสเซียยูเครน ลากยาวมาเกือบ สี่ ปีแล้ว สถานการณ์กำลังตึงเครียดสุดๆ เลย และจู่ๆรัฐบาลชุดใหม่ของสหรัฐก็ตัดสินใจว่าพอแล้วต้องมีข้อตกลงสันติภาพให้ได้ และก็ต้องเร็วที่สุดด้วยคำขานใหญ่ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาล ทั้งวิกฤตพลังงานที่อาจทำให้ประเทศเยือกแข็งในอีกไม่กี่สัปดาห์ กำลังพลที่ร่อยหรอลงทุกวัน และที่สำคัญเลยคือ การเปลี่ยนท่าทีของมหามิตรอย่างสหรัฐ เอ่อ ยูเครน ที่เคยสู้หัวชนฝามาตลอด จะยอมรับข้อตกลงนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาลองปะติดปะต่อภาพจากข้อมูลหลาย ๆ แหล่งเลยนะคะ มีทั้งรายงานข่าวกรอง เอกสารการทูตวงใน แล้วก็บทวิเคราะห์ทางทหาร เพื่อหาคำตอบว่า เส้นแบ่งบาง ๆ ระหว่างคำว่าสันติภาพกับการยอมจำนนสำหรับยูเครนในสถานการณ์นี้เนี่ย มันอยู่ตรงไหนกันแน่
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ ที่บอกได้เลยว่ามันเหมือนกับฉากในหนังสายลับเลย คือไม่ได้เจรจากันที่สหประชาชาติ แต่กลับเป็นการเจรจาลับๆ ที่คลับส่วนตัวแห่งหนึ่งในไมอามี่ ซึ่งมันสะท้อนสไตล์การทูตแบบไม่เป็นทางการของรัฐบาลทรัมป์ได้ชัดเจนมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วตัวละครที่อยู่ในวงเจรจานี้แหละ ที่บอกใบ้ทุกอย่างเลย ฝั่งสหรัฐเนี่ยมีสตีฟ วิตคอฟเป็นนักธุรกิจอสังหาคนสนิทของทรัมป์กับเจเรด คุชเนอร์ลูกเขยที่เป็นที่ปรึกษาคนสำคัญ แต่ที่น่าสนใจจนต้องขมวดคิ้วเลยคือฝั่งรัสเซียค่ะ เขาไม่ได้ส่งนักการทูต แต่กลับเป็นคีริล ดิมิทรีเยฟ
คีริล ดิมิตรีเยฟ
ค่ะ เขาเป็นหัวหน้ากองทุนความมั่งคั่งของรัสเซีย ไม่ใช่แค่นักการเงินนะคะ แต่เป็นคนสนิทของปูติน และที่สำคัญที่สุดคือ เขาอยู่ในบัญชีคว่ำบาตรของสหรัฐตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง
เดี๋ยวนะครับ คนที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตรเนี่ยนะ สามารถบินเข้าประเทศมาร่วมร่างแผนสันติภาพได้ นี่มันหมายความว่ารัฐบาลสหรัฐชุดใหม่กำลังส่งสัญญาณว่าพวกเขาพร้อมจะคุยตรงกับเครมลิน โดยไม่สนกระบวนการทางการทูตปกติเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าเราต้องการปิดดีล แต่จุดที่ทำให้พันธมิตรในยุโรปแทบจะล้มทั้งยืนเลยนะคะ คือมีรายงานจากหน่วยข่าวกรองว่า เอกสารแผนไมอามี่ ยี่สิบแปด ข้อ ที่ร่างกันขึ้นมาฉบับแรกสุด มีร่องรอยการแปลมาจากภาษารัสเซียอย่างชัดเจนมาก
อะไรนะครับ แปลว่าเอกสารตั้งต้นมันมาจากฝั่งรัสเซียเลยเหรอครับ นี่มันเหมือนกับว่าสหรัฐไม่ได้เป็นคนกลาง แต่กำลังเอารายการข้อเรียกร้องของมอสโกมาเป็นตัวตั้งต้นในการเจรจาเลยนะ
นั่นคือสิ่งที่ยุโรปกลัวที่สุดเลยค่ะ แล้วพอเราไปดูเนื้อหาของ ยี่สิบแปด ข้อนี้ ก็จะเข้าใจว่าทำไมหลายคนถึงเรียกมันว่า เงื่อนไขแห่งการยอมจำนน ข้อแรกที่โหดที่สุดคือเรื่องดินแดนค่ะ แผนนี้บังคับให้ยูเครนถอนทหารออกจากพื้นที่ดอนบาสทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่เว้นแม้แต่ในจุดที่ทหารยูเครนยังสู้รบและยึดครองอยู่ แล้วต้องลงนามยอมรับอย่างเป็นทางการว่า ดินแดนส่วนนั้นเป็นของรัสเซีย
โห แค่ข้อแรกก็เหมือนบอกให้ยอมแพ้แล้วนี่ครับ การต้องถอนทหารออกจากที่ที่ตัวเองยังสู้รบอยู่เนี่ยนะ มันเท่ากับทิ้งทหารของตัวเองเลยใช่ไหมครับ
มันคือการบีบให้ยอมรับความพ่ายแพ้ทางทหารเลยค่ะ แต่ยังไม่จบแค่นั้น ข้อ สอง คือการจำกัดขนาดกองทัพยูเครนไว้ที่ หกแสน นาย ตัวเลขนี้อาจจะฟังดูเยอะนะคะ แต่สำหรับประเทศที่กำลังทำสงครามเต็มรูปแบบ มันคือการปัดแขนปัดขา ไม่ให้มีความสามารถในการลุกกลับในอนาคตได้อีก
หืม
ข้อ สาม คือการปิดประตูการเข้านาโต้อย่างถาวร แล้วข้อสุดท้ายที่น่าตกใจ คือการแทรกแซงกิจการภายใน บังคับให้ภาษารัสเซียกลับมาเป็นภาษาทางการอีกครั้ง
โอ้โห
ซึ่งหลายฝ่ายมองว่านี่คือความพยายามทำลายอัตลักษณ์ความเป็นชาติของยูเครนเลย
ไม่น่าแปลกใจเลยที่พอรายละเอียดพวกนี้รั่วออกไป ยุโรปจะโกรธจัด ถึงขั้นที่มีนักการทูตบางคนเปรียบเทียบข้อเสนอนี้กับข้อตกลงมิวนิกปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด ที่ยอมสละเชโกสโลวาเกียให้ฮิตเลอร์เลย
ใช่ค่ะ เพราะมันทำลายหลักการที่พวกเขายึดถือมาตลอดว่า จะไม่มีอะไรเกี่ยวกับยูเครน หากไม่มีส่วนร่วมจากยูเครน
ใช่ครับ แผนไมอามี่มันเลยไปต่อไม่ได้ เพราะมันแข็งกร้าวเกินไป แล้วก็ไม่ให้เกียรติยูเครนที่เป็นผู้ถูกรุกรานเลยแม้แต่น้อย แผนไมอามี่เนี่ยมันเหมือนกับการยื่นคำขาดมากกว่าข้อเสนอสันติภาพนะครับ ไม่แปลกใจเลยที่ยุโรปจะรับไม่ได้ แล้วทางสหรัฐเขาแก้เกมยังไงต่อครับ เมื่อโดนพันธมิตรตัวเองเบรกดังเอียดแบบนี้
คือแรงกดดันจากยุโรป แล้วก็ท่าทีที่แข็งกร้าวจากเคียฟทำให้สหรัฐต้องปรับท่าทีค่ะ ฉากก็เลยย้ายจากคลับส่วนตัวในไมอามี่มาสู่โต๊ะเจรจาที่เป็นทางการมากขึ้นที่เจนีวา
ครับ
ที่เจนีวามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นที่น่าสนใจนะคะ ฝั่งยูเครนส่งรุสเตม อูเมรอฟ เข้ามามีบทบาทนำในการเจรจา ซึ่งสะท้อนการปรับกลยุทธ์ของเคียฟ ที่ต้องการนักเจรจาที่ยืดหยุ่น และได้รับการยอมรับจากนานาชาติมากขึ้น
แล้วผลลัพธ์ของการย้ายเวทีครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ มันดีขึ้นกว่าเดิมไหม
ดีขึ้นมากค่ะ ข้อเสนอ ยี่สิบแปด ข้อที่แข็งกร้าวเหมือนหินผา ถูกทุบและเจียระไนใหม่จนเหลือแค่กรอบเจนีวา สิบเก้า ข้อที่ประนีประนอมมากขึ้นเยอะเลย
จาก ยี่สิบแปด เหลือ สิบเก้า
ใช่ค่ะ ถ้าเรามาเทียบกันจุดต่อจุดจะเห็นภาพชัดเลย จุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดคือเรื่องดินแดน จากเดิมที่บังคับให้ยอมรับการเสียดินแดนทันที แผนใหม่เปลี่ยนเป็นการแขวนประเด็นนี้ไว้ในวงเล็บ หรือ placed in brackets
อ๋อ ซึ่งเป็นภาษาทางการทูต
ใช่ค่ะ หมายถึงให้ผู้นำระดับสูงไปตัดสินใจกันทีหลัง แล้วก็ให้มีการหยุดยิงตามแนวรบปัจจุบันไปก่อน
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนจากยอมแพ้เดี๋ยวนี้มาเป็น โอเค พักรบกันก่อน เรื่องดินแดนที่ซับซ้อนค่อยไปว่ากันทีหลัง
เลื่อนขึ้นมาแล้วกดปุ่ม ตัดต่อเนื่องต่อเนื่องได้เลยจ้า แล้วก็เปลี่ยนสถานะสงครามให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า ความขัดแย้งแช่แข็งหรือ frozen conflict ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยครับ มันคือการที่ยูเครนไม่ต้องยอมรับการเสียดินแดนทางกฎหมาย แต่ยอมรับสภาพความเป็นจริงว่าควบคุมพื้นที่นั้นไม่ได้ในตอนนี้ ซึ่งถือเป็นทางออกที่เสียหายน้อยกว่ามาก
ครับ
ชัยชนะทางการทูตอีกข้อของยูเครนคือเรื่องขนาดกองทัพ ในกรอบ สิบเก้า ข้อนี้ ข้อจำกัดตัวเลข หกแสน นายถูกยกเลิกออกไป ทำให้ยูเครนยังรักษากองทัพขนาดใหญ่ไว้เพื่อป้องกันตัวเองในอนาคตได้ และนั่นนาโต้ล่ะครับที่เคยบอกว่าห้ามเด็ดขาด
ประเด็นนั้นก็มีการประนีประนอมค่ะ จากที่เคยห้ามเด็ดขาดก็เปลี่ยนมาเป็นการเสนอ หลักประกันความมั่นคงที่เชื่อถือได้ Reliable Security Guarantee แทน ซึ่งเป็นทางออกที่ยืดหยุ่นขึ้น อาจจะไม่ใช่การเข้าเป็นสมาชิกนาโต้เต็มตัว แต่ก็เปิดทางไปสู่โมเดลความร่วมมือทางทหารอื่น ๆ ที่ให้ความคุ้มครองยูเครนได้
ครับ
ซึ่งหลังการประชุมทั้งสองฝ่ายก็ออกมาแถลงว่า บรรลุความเข้าใจร่วมกัน หรือ Common Understanding ซึ่งหมายความว่ายูเครนยอมรับแล้วว่า กรอบ สิบเก้า ข้อนี้ คือจุดตั้งต้นที่ดีที่สุดเท่าที่จะหาได้ในสถานการณ์ที่บีบคั้นแบบนี้
ฟังดูเหมือนว่าสถานการณ์กำลังคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น แต่ผมรู้สึกว่าเรื่องราวมันไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น
สัญชาตญาณของคุณถูกต้องเลยค่ะ เพราะในขณะที่การทูตกำลังดำเนินไปอย่างเปิดเผยที่เจนีวา มันกลับมีการเจรจาอีกช่องทางหนึ่งเกิดขึ้นเงียบๆ เป็นการเจรจาทางทหารลับๆที่อาบูดาบี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ค่ะ
อาบูดาบีเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ มีรายงานว่าตัวแทนระดับสูงจากกองทัพสหรัฐและรัสเซียไปพบกันที่นั่น และที่สำคัญคือ มีความเป็นไปได้สูงว่า หัวหน้าหน่วยข่าวกรองทหารของยูเครน คือคิริโลบูดานอฟ ก็เข้าร่วมวงด้วย
พอเห็นว่ามีทหารระดับสูงแอบไปคุยกันที่อาบูดาบีแบบนี้ มันให้ความรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไปไกลกว่าโต๊ะเจรจาทางการทูตแล้วนะครับ เหมือนกับว่าพวกเขากำลังคุยเรื่องวิธีปฏิบัติกันแล้ว ไม่ใช่แค่หลักการอีกต่อไป
นั่นคือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดเลยค่ะว่า การหยุดยิงใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้ว การเจรจาที่อาบูดาบี เป็นการคุยในระดับเทคนิค เช่น จะขีดเส้นหยุดยิงกันตรงไหนให้ชัดเจน จะตั้งเขตปลอดทหารกันอย่างไร
ครับ
จะแลกเปลี่ยนเชลยศึกกันด้วยเงื่อนไขอะไร มันคือการลงรายละเอียดในทางปฏิบัติแล้ว ซึ่งแสดงว่าฝ่ายการเมืองไฟเขียวมาแล้วในระดับหนึ่ง
น่าสนใจมาก และในทีมเจรจาของสหรัฐเองก็มีการเปลี่ยนแปลงที่น่าจับตาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่ทำให้ยูเครนต้องกังวล คือการที่พลโทคริสคลอกซึ่งเป็นสายเหี่ยวที่สนับสนุนยูเครนอย่างเต็มที่ ถูกลดบทบาทลงไป แล้วคนที่ก้าวขึ้นมามีบทบาทสำคัญแทน กลายเป็นนักธุรกิจอย่างสตีฟวิตคอฟ คนเดิมจากแผนไมอามี่
อ้าว กลับมาเป็นคนเดิม
ใช่ค่ะ การกระทำนี้เป็นการส่งสัญญาณให้รัสเซียเห็นชัดๆเลยว่า สหรัฐในตอนนี้ให้ความสำคัญกับการปิดดีลมากกว่าหลักการหรืออุดมการณ์จึงทำให้ยูเครนเสียผู้สนับสนุนคนสำคัญในวงเจรจาไป
โอเคครับ พอปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดมาถึงตรงนี้ มันก็วนกลับไปที่คำถามสำคัญที่สุดว่าทำไมยูเครนที่เคยยืนกรานว่าจะสู้จนได้ดินแดนคืนทั้งหมด ถึงยอมอ่อนข้อลงขนาดนี้ อะไรคือแรงบีบที่มองไม่เห็นที่ทำให้พวกเขาต้องยอมพิจารณาข้อเสนอที่ยังไงก็ต้องเสียเปรียบอยู่ดีครับ
คำตอบอยู่ในปัจจัยบีบคั้น สาม ประการที่กำลังคุกคามการอยู่รอดของยูเครนอย่างแท้จริงค่ะ ปัจจัยแรกและเร่งด่วนที่สุดคือ วิกฤตพลังงาน ในช่วงเวลานี้ของปี สองพันยี่สิบห้า รัสเซียเปลี่ยนยุทธวิธีจากการรบในสนาม มาการระดมโจมตีโครงข่ายไฟฟ้าอย่างหนักหน่วงและเป็นระบบ
หืม
มีรายงานว่ากำลังการผลิตไฟฟ้าในหลายพื้นที่ของยูเครน ลดลงจนใกล้จะเป็นศูนย์แล้ว
โห
มันคือนาฬิกานับถอยหลังที่ดังมาก เพราะถ้าสงครามยังดำเนินต่อไปในฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง ประเทศอาจจะเข้าสู่ภาวะเยือกแข็ง และนำไปสู่การล่มสลายทางสังคมได้
ฟังดูเหมือนโดนบีบให้ต้องเลือกระหว่างสู้ต่อในสนามรบ กับการเอาชีวิตรอดจากความหนาวเลยนะครับ มันเป็นสถานการณ์ที่เลวร้ายมาก
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยที่สองที่หนักหนาไม่แพ้กันคือ วิกฤตกำลังพล สงครามที่ยืดเยื้อมาเกือบ สี่ ปี ได้สูบชีวิตทหารไปมหาศาล กองทัพยูเครนกำลังขาดแคลนกำลังพลอย่างหนัก ในขณะที่รัสเซียซึ่งมีประชากรมากกว่าหลายเท่า ยังสามารถส่งคนเข้าสู่สมรภูมิ ที่เปรียบเหมือนเครื่องบดเนื้อได้อย่างต่อเนื่อง
ครับ
การพักรบจึงจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อฟื้นฟูกำลังพลและจัดทัพใหม่ ไม่เช่นนั้น อาจจะถึงจุดที่ไม่มีคนไปรบแล้ว
แล้วปัจจัยสุดท้ายคืออะไรครับ
ปัจจัยสุดท้ายคือภัยคุกคามรูปแบบใหม่ ที่รัสเซียใช้เล่นงานพันธมิตรของยูเครนโดยตรง มีกรณีที่น่ากังวลคือ เรือศรนามยาวต้าของรัสเซีย ไปป้วนเปี้ยนใกล้กับสายเคเบิลใต้ทะเล ที่เชื่อมต่อการสื่อสารและอินเทอร์เน็ตของยุโรป
หืม เป็นงานข่มขู่
ใช่ค่ะ เป็นการข่มขู่แบบไม่ต้องพูด ว่ารัสเซียพร้อมที่จะตัดการสื่อสารของยุโรปได้ทุกเมื่อ การข่มขู่แบบนี้ทำให้พันธมิตรในยุโรปเองก็เริ่มกดดันให้ยูเครนหาทางยุติความขัดแย้งโดยเร็ว เพราะพวกเขาก็ไม่อยากเสี่ยงที่จะถูกลากเข้าไปในสงครามวงกว้าง
เข้าใจเลยครับ เมื่อเราเห็นภาพแรงกดดันทั้ง สาม ด้านที่เหมือนกำแพงกำลังบีบเข้ามา ทั้งพลังงานกำลังพล และแรงกดดันจากพันธมิตร ก็มาถึงคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุด สรุปแล้วจากข้อมูลทั้งหมดที่เรามีคำตอบคืออะไร ยูเครนจะยอมรับข้อตกลงนี้หรือไม่ครับ
จากข้อมูลจากแหล่งข่าวระดับสูงหลายแห่งนะคะ ข้อสรุปก็คือ ยูเครนได้ตกลงในหลักการกับข้อเสนอสันติภาพ ภายใต้กรอบเจนีวา สิบเก้า ข้อไปแล้วค่ะ
อ๋อ ตกลงแล้ว
ค่ะ ไม่ใช่เพราะพวกเขาพอใจหรือคิดว่ามันเป็นข้อตกลงที่ดี แต่มันเป็นเพราะความจำเป็นในการรักษารัฐชาติให้อยู่รอด เพื่อหยุดการสูญเสียชีวิต เพื่อซื้อเวลาในการฟื้นฟูประเทศ และเพื่อรอดพ้นจากฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึง
แต่ผมรู้สึกว่ามันต้องมีคำว่าแต่ซ่อนอยู่แน่ๆ มันคงไม่ใช่การยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไขใช่ไหมครับ มีรายงานว่ายังมีรายละเอียดเล็กน้อยที่ยังตกลงกันไม่ได้ ซึ่งรายละเอียดเล็กน้อยที่ว่านี้ จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นหัวใจสำคัญทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ คุณพูดถูกเพ่งเลย รายละเอียดที่ว่านั้นมีอยู่สองประเด็นหลักที่ยูเครนไม่มียอมถอยเด็ดขาด และมันคือตัวชี้วัดว่านี่คือสันติภาพหรือการยอมจำนน ประเด็นแรกคือ สถานะของดินแดนยูเครน ยอมรับการหยุดยิงตามแนวรบจริงหรือ ที่เรียกว่า de facto แต่พวกเขาประกาศชัดเจนว่าจะไม่ยอมรับการเสียดินแดนทางกฎหมาย หรือเดจูเร่โดยเด็ดขาด
หมายความว่ายอมรับความจริงว่าตอนนี้เขา control พื้นที่นั้นไม่ได้ แต่จะไม่มีวันเซ็นเอกสารใดๆ ที่บอกว่าฉันขอยกดินแดนผืนนี้ให้รัสเซียอย่างถูกต้องตามกฎหมายแบบนั้นใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ มันคือการรักษาสิทธิในการอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนนั้นไว้ในอนาคต แล้วประเด็นที่สองซึ่งอาจจะสำคัญกว่าประเด็นแรกเสียอีก คือหลักประกันความมั่นคง
ในเมื่อไม่ได้เข้านาโต ยูเครนต้องการหลักประกันทางทหารที่จับต้องได้ และมีผลผูกพันจริง ๆ ไม่ใช่แค่คำสัญญาบนกระดาษ พวกเขาต้องการสิ่งที่เป็นรูปธรรม เช่น การมีกองกำลังผสมจากชาติพันธมิตรในยุโรปเข้ามาประจำการในดินแดนยูเครน เพื่อเป็นหลักประกันว่ารัสเซียจะไม่รุกรานซ้ำในอนาคต
ครับ
หากไม่มีหลักประกันข้อนี้ การหยุดยิงก็จะเป็นเพียงการเปิดโอกาสให้รัสเซียได้พักฟื้น และสะสมกำลังเพื่อกลับมาบุกใหม่ในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า
สถานการณ์แบบนี้ทำให้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ต้องเดินบนเส้นด้ายเลยนะครับ เพราะต้องสื่อสารกับประชาชนในประเทศ ที่ความคิดเห็นเริ่มแตกเป็นสองฝ่ายแล้ว
ใช่ค่ะ
มีผลสำรวจที่ชี้ว่าประชาชนประมาณ สามสิบแปดถึงห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์เริ่มยอมรับแนวคิดเสียดินแดนเพื่อสันติภาพ แต่ในขณะเดียวกันก็มีกลุ่มชาตินิยมและทหารผ่านศึกที่คัดค้านเรื่องนี้อย่างรุนแรง และพร้อมจะออกมาต่อต้านรัฐบาลทันที
ใช่ค่ะ มันคือสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างแท้จริง การตัดสินใจครั้งนี้จะกำหนดชะตากรรมของประเทศไปอีกนานเลย
ถูกต้องค่ะ และถ้าให้สรุปจากข้อมูลทั้งหมด ดิฉันเชื่อว่า ยูเครนน่าจะยอมรับกระบวนการหยุดยิงนี้ เพื่อเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือ การอยู่รอด
การอยู่รอด
ใช่ค่ะ รอดพ้นจากฤดูหนาวที่โหดร้าย และซื้อเวลาในการฟื้นฟูประเทศ แต่ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อเงื่อนไขสำคัญสองข้อที่กล่าวไป ได้รับการตอบสนอง คือต้องไม่ถูกบังคับให้ยอมรับการเสียดินแดนอย่างเป็นทางการ และต้องได้รับหลักประกันความมั่นคงที่แท้จริง จากพันธมิตรยุโรป
ทั้งหมดที่เราคุยกันมา มันชี้ให้เห็นว่าข้อตกลงนี้อาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดของสงครามนะครับ แต่เป็นเพียงการหยุดพักชั่วคราวเท่านั้น
อืม ใช่ค่ะ
มันเลยเกิดคำถามที่น่าคิดกว่าว่า ข้อตกลงนี้จะอยู่ได้นานแค่ไหน นั่นก็คือทั้งสองฝ่ายจะใช้เวลาที่ซื้อมานี้ไปทำอะไรกันแน่ ระหว่างการฟื้นฟูเพื่อสร้างสันติภาพที่ยั่งยืน หรือการสะสมกำลังเพื่อเตรียมทำสงครามรอบใหม่ นี่คือคำถามที่จะกำหนดอนาคตของยูเครนและยุโรปในทศวรรษต่อไปครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ